สิ่งหนึ่งเลยที่ที่ที่อยากจะบอกคือว่าเราผ่านเหตุการณ์การชุมนุมหรือความขัดแย้งทางการเมืองมาค่อนข้างเยอะเราจะรู้วิธีการในการนำเสนอว่าต้องทำอย่างไรไม่ให้มันเกิดสถานการณ์ที่หรือหรือคำพูดที่จะถูกนำไปบิดเบือนเนี่ยได้ง่ายเพราะว่ายิ่งปัจจุบันเนี่ยอย่างที่พี่เจ้าบอกว่าแม้กระทั่งภาพซึ่งภาพเนี่ยคือความสำคัญในการบอกเล่าเหตุการณ์ก็ยังไม่สามารถที่จะนำถูกเชื่อถือได้นะภาพนิ่งก็ถูกทำเอาไปทำ Photoshop ก็ถูกบิดเบือนได้ภาพวิดีโอก็มีการเวลาเป็นภาพจริงเหตุการณ์จริงก็ยังถูกตั้งคำถามว่าตัดต่อหรือเปล่าตัดต่อแน่เลยคือกลายเป็นว่าตอนนี้ในสังคมบ้านเราเนี่ยมันไม่สามารถเชื่อถืออะไรได้แล้วคำพูดของนักข่าวที่เราเห็นด้วยตาแล้วสื่อออกไปก็ถูกมองว่าไม่จริงหรอกบิดเบือนพูดอะไรไม่เชื่ออ่าภาพแม้กระทั่งมีภาพมายืนยันก็บอกว่าไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะว่า ความความเชื่อมั่นในตัวของสื่อหรือสื่อข่าวเนี่ยมันมันถูกมันถูกลบเลือนไปหมดแล้วดังนั้นเราต้องหาจุดยืนไหนที่เราจะต้องทำหน้าที่ซึ่งจุดยืนของดิฉันก็คือว่า ก็ตั้งใจที่จะทำงานของเราเนี่ยให้มันเต็มที่ที่สุดเราทำข่าวอยู่ตรงไหนเราก็ต้องทำข่าวตรงนั้นให้อย่างถูกต้องตามสิ่งที่เราเห็นตามที่เรามองที่เรามองเห็นและสื่อสารออกไปนี่คือตรงนี้ถือว่าเราก็ต้องต้องทำหน้าที่ตรงนั้นของเราให้เต็มที่อย่างเหตุการณ์สถานการณ์ที่บ่อนไก่นะขอโฟกัสมาที่บ่อนไก่อย่างเดียวเพราะว่าเวลามันน้อยบ่อนไก่เนี่ยถือเป็นจุดหนึ่งที่ เกิดความรุนแรงมากที่สุดการเสียชีวิตมากที่สุดแล้วมีวาทกรรมที่เกิดขึ้นทางการเมืองที่บ่อนไก่เนี่ยหลายๆอย่างอย่างเช่นวาทกรรมเรื่องชุดดำวาทกรรมกองกำลังไม่ทราบฝ่ายวาทหรือแม้กระทั่งวาทกรรม ผู้ก่อวาทกรรม sniper หรืออะไรเนี่ยซึ่งซึ่งดิฉันบอกว่าเออมันมันมีอะไรที่เกิดขึ้นอยู่ที่นั่นเยอะซึ่งแน่นอนเราเนี่ยนักข่าวนะคนอื่นไม่แน่ไม่รู้นะคะแต่สำหรับดิฉันเองเนี่ย ถ้าได้รับมอบหมายไปทำข่าวที่ไหนแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ฉันจะต้องทำคือว่าการสำรวจ survey หรือว่ายุทธวิยุทธศาสตร์ของพื้นที่นั้นน่ะให้เข้าใจ ศึกษาข้อมูลพื้นที่นั้นให้เข้าใจลึกซึ้งเราต้องรู้เลยว่าถนนพระรามสี่เส้นนี้ บ่อนไก่เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะบริเวณนั้นมีชุมชนอะไรมีตึกอะไรมีตึกชื่ออะไรใครคือต้องศึกษาเท่าที่เวลาที่จำกัดที่เรามีแล้วก็ถ้าจะไปดูอะไรเราต้องเดินดูให้ครบทุกทุกจุดวันนั้น สิบสี่ พฤษภาคมวันที่เริ่มมีความรุนแรงเกิดขึ้นที่บ่อนไก่ฉันก็ไปประจำการที่นั่นตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่เริ่มมีการเผายางรถยนต์ก็มาจากช่องสามพระรามสี่ก็จอดรถไว้ตั้งแต่แยกคลองเตยแล้วก็เดินเข้ามา กับพี่ช่างภาพเดินพากันเดินเข้ามาก็จะเห็นตั้งแต่คนประชาชนที่เริ่มวิ่งหนีออกไปจนมาเจอกลุ่ม ประชาชนนะฮะซึ่งเราก็ บอกไม่ได้ว่าประชาชนตรงจุดนั้นบ่อนไก่เนี่ยคือกลุ่มเสื้อแดงหรือใครเพราะเขาไม่ได้ใส่เสื้อแดงนะฮะแต่สิ่งที่รู้คือว่ากลุ่มนั้นก็มีการรวมตัวกันอยู่ตรงหน้าสนามมวยลุมพินีตรงหน้าทางเข้าสวนลุมไนท์บาซาร์หน้างามดูพีเราก็ศึกษาดูไปเรื่อยๆให้เห็นว่าใครตั้งอะไรทำอะไรอยู่ตรงไหนอย่างไรนะคะจนกระทั่งไปเดินไปฝั่งของทหารที่กำลังวางกำลังจะใช้แก๊สน้ำตาเราก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาก่อนว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราถึงสามารถที่จะมองแล้วก็พูดออกไปได้เลยว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นที่จุดนี้ใครอยู่ตรงนี้อ่าเกิดอะไรขึ้นที่ฝั่งทหารทหารอยู่ฝั่งผู้ชุมนุมอยู่คือเป็นสิ่งที่นักข่าวทุกคนต้องทำในสถานการณ์แบบนี้คือเราต้องรู้พื้นที่ให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วเราถึงจะพูดออกไปได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะตามหลักการของการทำงานของเรา
แล้วใครทำอะไรยังไงคะ
ก็คือ นะคะก็เนี่ยค่ะสิ่งที่จะต้องมาเข้าสู่คำถามที่ทุกคนอยากรู้ว่าแล้วทำไมนักข่าวไม่พูดไปเลยล่ะว่าทหารยิงประชาชนหรือเสื้อแดงยิงหรือชุดดำยิงหรือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายยิงนะคะนี่คือสิ่งที่ยากมากในการทำหน้าที่สื่อในยุคนี้ ทั้งๆคือแต่สำหรับดิฉันนะคะดิฉันก็บอกเลยตรงๆเลยว่าทุกครั้งที่ฉันรายงานข่าวดิฉันเห็นอะไรดิฉันก็พูดไปตามนั้น อ่าอย่างวันนั้นฉันก็รายงานข่าวบอกว่าเนี่ยทหารใช้แก๊สน้ำตายิงเพื่อกระชับพื้นที่เพื่อที่จะให้กลุ่มเสื้อแดงถอยร่นขณะเดียวกันฉันเห็นกลุ่มเสื้อแดงทำระเบิดเพลิงดิฉันก็ต้องพูดไปว่ากลุ่มเสื้อแดงทำระเบิดเพลิงโยนใส่ทหารทหารก็ยิงสวนเข้ามาซึ่งเป็นการใช้อาวุธจริงยิงตอบโต้กันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตนั่นคือสิ่งที่เราเห็นกับตาแต่ดิฉันจะไม่พูดในสิ่งที่ฉันไม่ได้เห็นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่เราถามกันว่าอ้าวแล้วกลุ่มเสื้อแดงที่ถูกยิงตายหรือแม้กระทั่งน้องกู้ชีพที่งามดูพีแล้วใครเป็นคนยิงดิฉันไม่ได้เห็นว่าใครทหารยิงหรือชุดดำยิงดังนั้นดิฉันก็จะไม่สามารถใช้คำนี้ได้ว่า ใครยิงเพราะเราไม่ได้เห็นหรือเราไม่ได้มีภาพตรงนั้นที่จะไปยืนยันดังนั้นเราก็ต้องใช้คำว่ากองกำลังไม่ทราบทราบฝ่ายหรืออะไรที่เราสามารถระบุไม่สามารถระบุได้นี่คือสิ่งที่เราใช้วิจารณญาณว่าเออทำไมเราถึงไม่ได้พูดไปเพราะว่าเราไม่ได้เห็นว่าใครยิงแต่ถ้าเราเห็นว่าใครยิงเราก็พูดว่าคนนั้นยิงนะแล้วเราก็ต้องมีภาพข่าวมายืนยันซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่นักข่าวพยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในสถานการณ์แบบนี้แล้วเชื่อหรือไม่เพราะว่าดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกยิงนะคะดิฉันฉันก็ยังไม่สามารถพูดได้ด้วยว่าใครเป็นคนยิงเพราะดิฉันก็ไม่เห็นว่าใครยิงนะคะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ก็จะจดจำแล้วก็บันทึกไว้ในส่วนตัวเหมือนกันว่านี่คือความยากในการทำหน้าที่ของนักข่าวในยุคนี้ที่จนหลายๆคนบอกว่านี่คือสงครามเพราะเชื่อหรือไม่ว่าเราไม่สามารถเดินตามเส้นทางของการสู้รบกันได้ฉันต้องเดินอ้อม บ่อนไก่นะคือเราไม่สามารถเดินตามถนนพระรามสี่ที่กำลังมีการยิงกัน ต้องมีเจ้าหน้าที่ในสวนลุมไนท์อ่ะเขาสามารถเขาพาฉันเดินเดินลัดเลาะวงกตเรียกว่าชุมชนบ่อนไก่ซึ่งเป็นเส้นทางที่อาจจะทุกคนอาจจะเคยเห็นในภาพตามหนังอ่ะไม่รู้ว่าเส้นทางเดินอะไรสักอย่าง <laughs> ลัดเลาะออกมาเพื่อที่จะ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 ออกมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อว่าที่จะดูว่าอีกฝั่งหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเพราะเราจำเป็นต้องรู้อย่างช่วงนั้นเราอยู่ในฝั่งที่ทหารอ่าอยู่หน้าสนามมวยแต่ขณะเดียวกัน เราก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาเหมือนกันว่าฝั่งบ่อนไก่เนี่ยมีใครอะไรทำอะไรอยู่ยังไงบ้างเพื่อที่จะไปสู่ข้อเท็จจริงในการนำเสนอ
เดี๋ยวนิดนึงนะคะทหารใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็ผู้ชุมนุมใช้ระเบิดเพลิงแล้วหลังจากนั้นก็มีการใช้กระสุนจริงและก็มีการใช้กระสุนจริงจากฝั่งผู้ชุมนุมเหรอคะ
นักข่าวคนหนึ่งก็จะมองเห็นในรัศมีหรือจุดแค่จุดหนึ่งเราจะไม่สามารถที่จะเห็น
ถามไหมครับ คำถามเดียวฮะ
ค่ะ
เท่าที่เห็นเนี่ยมีเสื้อแดงใช้กระสุนจริงที่ทหารหรือไม่คำถามเดียว
อ๋อค่ะ
เห็นไหม
อื ดิฉันเห็นที่
ผมไม่ไม่ต้องตอบตอบคำถามเดียวคำถามเดียวจริงๆเขามีเห็นเห็นไหม
ค่ะก็จากจุดที่
เห็นไหม
โอเคถามจบยังคะ จบยังคะ
ตอบตอบช่วยตอบเลยนะ
ค่ะโอเคค่ะ จากที่อยู่ตรงจุดนั้นนะคะตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบเก้านะคะดิฉันยืนยันว่าดิฉันไม่ได้เห็น กลุ่มเสื้อแดงหรือประชาชนที่อยู่บ่อนไก่เนี่ยยิงและดิฉันก็ไม่ได้เห็นในจุดนาทีที่ มีการบอกกันว่าทหารยิงและประชาชนตายเพราะบางบางครั้งที่เราอยู่ในฝั่งที่ทหารเขาเราเห็นทหารเขายิงปืนจริงซึ่งเขาก็จะบอกเราว่าเป็นการยิงเพราะว่าเห็นชุดดำเนี่ยมีการถือปืนมาชุดดำถือ ถือยางรถยนต์มาแล้วก็เลยต้องยิงสวนยิงตามหน้าที่นักข่าวเราก็จะบอกได้แค่ว่าทหารก็ยิงไปตามมาตรการแต่เราไม่สามารถบอกว่าทหารยิงแล้วทำให้คนนายกซึ่งอยู่เสื้อแดงเนี่ยตายเพราะเราไม่ได้อยู่ตรงจุดที่อยู่ใกล้คนที่ยิงเราไม่ได้เห็นกับตาว่าเขาเขายิงเพราะอะไรแล้วก็พื้นที่มันกว้างใหญ่เราไม่รู้เลยว่าวิถีกระสุนมันมาจากจุดไหนทำไมถึงมีการพูดกันว่าตรงบ่อนไก่เนี่ยโอ้มีวิถีมีมีมีตึกสูงมีตึกสูงแล้วมีชุดดำมีชุดดำมีคนยิงจากตึกสูงจริงหรือไม่เราก็บอกได้แค่ว่าอ่ามันมีการตายการตายลักษณะนี้มันน่าจะมาจากอะไรบ้างแต่เราก็ไม่สามารถเดินขึ้นไปตรวจสอบตามตึกทุกตึกได้ว่ามีชุดดำมีใครอยู่ตรงไหนอย่างไรบ้างเพราะนั่นคือความยากในการทำงานของเราเราไม่สามารถเก็บทุกรายละเอียดมาประเมินหรือวิเคราะห์สถานการณ์ได้แต่เราก็จะนำเสนอได้ตามจุดที่เราอยู่หรือเรามีภาพมายืนยันเท่านั้นนะคะซึ่งนั่นคือจุดที่มันสร้างความยากลำบากการทำงานในในในเวลานี้มากแล้วการพิสูจน์ข้อเท็จจริงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเพราะไม่ว่าเราจะพิสูจน์อะไรนะคะยังอยากจะย้ำว่าในยุคปัจจุบันนี้แม้กระทั่งสื่อพิสูจน์อะไรก็ตาม ยากที่จะได้รับการยอมรับหรือเชื่อถือนะแม้กระทั่งการพูดคุยอยู่ในห้องนี้ดิฉันก็เชื่อมั่นว่าทุกคำพูดของดิฉันพูดออกไปก็ย่อมมีคนที่จะเข้าใจแล้วก็ย่อมมีคนที่จะต่อต้านกับคำพูดหรือว่าเห็นแย้งนั่นคือสภาพที่มันเกิดขึ้นจริงดังนั้นจุดเริ่มต้นที่ต้องพูดคุยกันคือว่าเรามายอมรับความลดอคติแล้วก็มาพูดคุยกันด้วยบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงมันจะน่าจะเดินไป คุยกันได้นานๆค่ะ
โอเคขอบพระคุณค่ะตบมือให้คุณถาปณีหน่อยนะคะ และคุณถาปณีก็ยืนยันว่ายังไม่เห็นคนเสื้อแดงยิงแต่ยืนยันว่าทหารยิงแต่ไม่ได้ยืนยันว่าคนตายมาจากใครนะอันนี้ก็เป็นจุดที่เราได้จะสรุปไว้ได้ขนาดนี้ก่อนงั้นขอเชิญอาจารย์ติมีอะไรนะ
มีสมมติฐานว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายนั้นเนี่ยมีการนำเอาคนต่างชาติมาด้วย นะคะซึ่งก็ยังไม่มีใครถามและไม่ทราบว่านักข่าวในพื้นที่คืออาจจะไม่เห็นไม่เห็นว่ามีใครใช้อาวุธจริงๆแต่อย่างน้อย มีเสียงคนพูดที่ไม่ใช่ภาษาไทยไหมภาษาอะไรนะคะทำงานให้ฝ่ายไหนอันนี้ช่วยช่วยเสริมคำถามนี้ด้วยได้ไหมคะ
นี่เรื่องของการรายงานข่าวที่ต่างกันระหว่างสื่อไทยกับสื่อเทศนะครับแล้วก็คำถามที่ว่าทำไมนักข่าวไทยถึงไม่กล้าพูดความจริงแล้วก็สอชนี่มีหนังสือมาบอกมาให้เราพูดหรือเปล่าตรงตรงนี้เนี่ยก็ต้อง อย่างที่ผมบอกว่า เราก็ต้องมองกลับไปตั้งแต่เสื้อเสื้อเหลืองครับหรือพันธมิตรเนี่ยแต่ว่าผมพูดในฐานะของนักข่าวเล็กๆคนหนึ่งที่ไม่มีอำนาจควบคุมบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับนะฮะก็คือ ตั้งแต่มีพันธมิตรเนี่ย ก็เกิดการ ที่เขาเรียกว่าทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกลายเป็นปีศาจนั่นคือคุณทักษิณครับกลายเป็นปีศาจแล้วผมก็เข้าใจว่าคนที่ทำงานส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเผลอมีใจไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแล้วเขาถึงเวลาเนี่ยเขาเขาก็อาจจะตั้งคำถามน้อยไปกับการกระทำของเสื้อเหลืองแล้วก็ตั้งคำถามน้อยไปกับการกระทำของรัฐบาลในปัจจุบันนะฮะ